ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้สยามรัฐไฮไลท์ประเด็นร้อนนะคะ กลับมาพบกับ คุณผู้ชมอีกนะคะ ในส่วนของอาทิตย์นี้เนี่ยต้องถือว่ามีข่าวดีนะคะสำหรับ ประชาชนคนไทยรอบใหม่อีกแล้วค่ะ เมื่อวันนี้นะคะในส่วนของที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยได้มีการประชุมเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ก็ที่ประชุมให้ความเห็นชอบโครงการเราชนะ ในจำนวนกลุ่มเป้าหมายนะคะ ก็รอบนี้เนี่ยก็อยู่ที่ทั้งสิ้นนะคะ สามสิบสองจุดเก้า ล้านคน ก็มีการเพิ่มวงเงินช่วยเหลืออีกสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท ก็รวมเป็น สอง สัปดาห์ โดยใช้กรอบวงเงินทั้งสิ้น หกจุดเจ็ด หมื่นล้านบาทนะคะ แล้วก็จะสิ้นสุดในการใช้จ่ายในวันที่ สามสิบ เดือนมิถุนายนนี้ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ที่ประชุมเนี่ยก็ยังให้ความเห็นชอบในส่วนของโครงการมสามสามเรารักกันค่ะ ในจำนวนกลุ่มเป้าหมายทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ เก้าจุดสองเจ็ด ล้านคน ก็มีการเพิ่มวงเงินนะคะ ช่วยเหลือสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทค่ะ ก็เป็นระยะเวลา สอง สัปดาห์ค่ะ โดยใช้กรอบวงเงินทั้งสิ้นนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าล้านบาทค่ะ ก็จะสิ้นสุดการใช้จ่ายในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ค่ะ คดีที่น่าสนใจนะคะ ที่หลายคนรอคอยโดยเฉพาะในส่วนของพรรคพลังประชารัฐนะคะ วันนี้ก็ได้มีคำพิพากษา มีคำวินิจฉัยจากคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมานะคะ โดยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีคำวินิจฉัยว่าความเป็นสสและก็ความเป็นรัฐมนตรีของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าไม่สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญนะคะ โดยศาลเนี่ย ท่านได้มีคำวินิจฉัยว่าคำพิพากษาย่อมหมายถึงคำพิพากษาของรัฐนั้น ไม่ได้หมายถึงคำพิพากษาของศาลต่างประเทศ แม้ข้อเท็จจริงผู้ถูกร้องเคยต้องคำพิพากษาของศาลที่รัฐนิวเซาท์เวลส์ ประเทศออสเตรเลียมาก่อนนะคะ ก่อนรับการเลือกตั้งเป็นสส จึงไม่ถือว่าเป็นคำพิพากษาของศาลไทยค่ะ ก็ถือว่าไม่ขาดคุณสมบัติต้องห้ามในการเป็นสส หรือเป็นรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะคะ สำหรับคดีนี้สืบเนื่องมาจากนะคะมีสสห้าสิบเอ็ดคนได้เข้าชื่อกันนะคะ เพื่อยื่นเรื่องต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะ ให้ให้ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีคำวินิจฉัย ในเรื่องของคุณคุณสมบัติของร้อยเอกธรรมนัสนะคะว่าสิ้นสุดลงหรือไม่ จากกรณีที่ ร้อยเอกธรรมนัสนะคะเคยต้องคำพิพากษาว่าได้เคยกระทำผิดในฐานความผิดเป็นผู้ผลิตนำเข้าส่งออก หรือผู้ซึ่งขายยาเสพติดที่ผ่านมาค่ะซึ่งในที่สุดนะคะ ศาลรัฐธรรมนูญก็มีคำวินิจฉัยออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ